จากสภาพปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่ทั้งหมด แปด ตำบลของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งยังคงนับเป็นปัญหาที่หลายฝ่ายต่างให้ความสำคัญ และหาแนวทางในการป้องกันแก้ไขมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่ผ่านมาก็มีทั้งการปักไม้ไผ่ชะลอคลื่น การวางแนวไส้กรอกทราย และการวางแนวเขื่อนหินเป็นต้น ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์ นายกอบจสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายอภิชาติโพธนอม รองนายกอบจสมุทรสาคร นายกฤตกรแซ่เอียบ สมาชิกสภาอบจสมุทรสาคร ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ก็ได้ร่วมกันทำแนวป้องกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่ง ด้วยกล่องกระชู้หิน หรือเรียกว่ากล่องกาเบี้ยน กับลูกปูนเทส หรือลูกปูนที่ใช้เป็นตัวทดสอบมาตรฐานของงานก่อสร้างถนน และงานก่อสร้างขนาดใหญ่ทั่วไป ซึ่งหลังจากผ่านการทดสอบมาตรฐานแล้วก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์อื่นใดอีกดังนั้นทางอบจสมุทรสาครจึงได้ประสานกับทางบริษัทรับเหมาก่อสร้าง กาญจนาคอนกรีต ขอลูกปูนที่ไม่ได้ใช้งาน หรือที่ถูกปลดระวางแล้ว มาทดลองทำแนวกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่ง ซึ่งทางบริษัทก็ยินดีจัดให้แบบไม่คิดเงินเป็นจำนวนถึง เจ็ด ตัน และยังได้รับการสนับสนุนกล่องกาเบี้ยนฟรีอีกจำนวน แปด กล่อง จากบริษัทเด่นชัยสตีลจำกัด มอบให้เพื่อการทดลองดังกล่าวส่วนแรงงานนั้นก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่มาร่วมด้วยช่วยกันทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะแล้วเสร็จสำหรับการทดลองสร้างแนวกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่งด้วยกล่องกาเบี้ยนและลูกปูนเทสมีระยะทางยาวประมาณ สิบหก เมตร โดยทำในแนวที่ติดกับที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน ซึ่งกล่องกาเบี้ยน หนึ่ง กล่องมีขนาดความกว้าง หนึ่ง เมตร ความยาว หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ใช้ลูกปูนเทสแบบกลม สี่สิบสอง ลูก วางเป็นฐานชั้นที่หนึ่ง และลูกปูนแบบเหลี่ยมอีก สามสิบหก ลูก วางทับเป็นชั้นที่สอง จากนั้นก็ปิดฝาด้านบน มัดด้วยลวดอย่างแน่นหนาทั้งนี้การทดลองทำแนวกันคลื่นที่สร้างขึ้นจะได้ผลมากน้อยเพียงใดนั้น ก็จะต้องรอให้ถึงหน้ามรสุม คือช่วงเดือนธันวาคม ที่จะมีคลื่นลมแรงเข้าหาฝั่ง ซึ่งหากแนวทดลองนี้สามารถกันคลื่นหรือลดแรงประทะของคลื่นกับชายฝั่งได้เป็นผลที่น่าพอใจ ในอนาคตทางอบจสมุทรสาคร ก็จะนำข้อมูลไปวิเคราะห์ และหารือกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ถึงความเป็นไปได้ของการสร้างแนวป้องกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่ง รูปแบบใหม่ ด้วยกล่องกาเบี้ยน และลูกปูนเทสโดยแนวดังกล่าวนี้นะคะจะอยู่ในทะเลห่างจากฝั่งที่อยู่อาศัยออกไปประมาณ หกสิบ เมตร และมีระยะทางการวางแนวป้องกันคลื่นประมาณ ห้าร้อย เมตร ซึ่งหากแนวทดลองดังกล่าวสำเร็จผล จะนำไปสู่การสร้างแนวป้องกันคลื่นในทะเลด้วยกาเบี้ยน และลูกปูนเทสได้จริงสิ่งนี้นอกจากจะช่วยบรรเทาความรุนแรงของคลื่นที่พัดเข้าหาฝั่งแล้ว ยังเป็นพื้นที่ต้นแบบในการศึกษาการสร้างแนวป้องกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่ง ด้วยนวัตกรรมจากสิ่งของที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่อบจสมุทรสาครสามารถนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อคนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอาจนำไปสู่การสร้างแนวสันเขื่อน เพื่อการท่องเที่ยวและการออกกำลังกายของชาวบ้านในพื้นที่ได้อีกด้วย